มาแล้ว มาได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเลยเมื่อกี้เขามีการ บอกประสานงานว่ามี ลูกค้า ชมสวน แปลว่าข้าพเจ้านี่แหละ ลองดูสิคะเขาเก็บ ตั๋วแค่สี่สิบบาทเองเราอุดหนุนเขาหน่อย แล้วก็เขาจัดสถานที่ไว้ให้เราถ่ายรูป มีรถไว้บริการด้วย อืมน่ารักจริงๆนี่ค่ะสวยค่ะ สวยค่ะ นี่ ยังรีโนเวทไม่ไม่เสร็จเท่าไหร่ ก็มีมุมน่ารักน่ารักเยอะ อยู่แล้วโน่นค่ะคือ หลักกิโล หลักกิโลที่เก้า น่ารักดี ว้าว ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ ชอบดอกหญ้ามันโดโด น่ารัก ขอแซงนะคะ
อันนี้ พี่เอาไปปลูกอันอ้อมสระ
เจอคนบ้านเรา เจอคน ไม่รู้จะบอกว่าบ้านเรา บ้านอีสานหรือว่าบ้านใต้เพราะเราอยู่ทั้งสองบ้านเลยอะ ถ่ายรูปกับ มีม้าน้องเขาบอกว่ามีม้าด้วย บุฟเฟ่ก็แค่เก้าสิบแปดบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะ อาหารเขาก็ต้องสิบกว่าอย่าง ทางเราทานร้านปักใต้ธรรมดาก็ร้อยกว่าบาทแล้วคนเดียว ก็มีน้ำมีเครื่องดื่มมี ของของว่างของหวานให้ด้วย ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อต่อหัวต่อท่าน ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ แล้วก็เลือกอาหารได้ตั้งสิบกว่าอย่างต่อวัน เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ติดอะไรจะมาทานมื้อ จะลองมาทานมื้อเที่ยง ถึงแล้วกมที่เก้า จุดเช็คอิน
ขึ้นรถไหมครับ มาพี่นั่งเดี๋ยวผมถ่ายให้
พี่ไม่สวยอะวันเนี้ย <laughs> พี่ไม่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเที่ยวพี่ขับรถผ่าน
สวยอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวดู อ่ะลองดูก็ได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ กดที่พี่เป็นวิดีโอด้วยกดที่เธอเอ่อรูปภาพได้เลยนะครับ
อ่าได้ครับ
ขอบคุณครับ พี่ขับนะ
ครับ
พี่เคยขับนะ แต่บ้านพี่ไม่ได้ใช้รุ่นนี้ ดีเหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม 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 ครับผม
ขึ้นนั่งเลยนะ
ครับผม
เราผู้โดยสารท่านอื่นด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรรถเราเยอะครับ
อ๋อจริงเหรอ นี่ได้รถส่วนตัวด้วยโอ้ยน่ารักจ้ะ น่ารักมาก ไปแล้ว โอ้ยน่ารักมากเลย เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้น้องน้องๆเชียร์ พี่บอกว่าพี่จะมาวันอื่น พี่ว่าอากาศตอนนี้กำลังดีเนาะกลางวันคงร้อนอ่ะ
ใช่ครับ กลางวันร้อน
ใช่
ได้
อ่า รับผู้โดยสารเพิ่มไหม
มาด้วยกันไหมครับ
<laughs> สายเดี่ยวเลยอาทิตยา
นะครับ ฟรีครับ
ฟรีค่ะไปไหมคะ
รถไม่ได้รถไม่ได้
เขามีรถบริการฟรี
โอเค
ค่ะหาเชิญเลยค่ะ <laughs> ว้าวน่ารัก เบาะรถก็น่ารักมาก พี่จะเอาเอาไปทำที่บ้านนอก เอาไปเลียนแบบ <laughs> ไอ้เบาะรถน่ารักมาก เอาไว้เอาไว้ให้คนนั่งไปเกี่ยวข้าว นั่นนะคะ เรามีผู้ร่วมทางแล้ว
แต่เรานั่งข้างหลังก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้นะพ่อพ่อนั่งไง นั่งคู่นั่งคู่ เอิร์ธมาแล้วเอิร์ธ แจ้นั่งมาไปโอเค เขาขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอเออไปไปแล้วเขาขึ้นมาแล้วเออ ให้ให้เหมียวขึ้นแล้วนะให้เขาขึ้นนั่งมา หนูไปนั่งหลังกับน้องก็ได้นั่นน่ะ
เอาอุ้มลูกเอา
ขึ้นนะ เอามาเอิร์ธมานั่ง เออนั่งได้ป่ะ ไอเหมียวไปนั่งลูกเหมียวไปนั่งกับพี่เขาหนูนั่งย่าหนูนั่งย่าหนูนั่งย่า
อ๋อต้องนั่ง ไม่ไม่บอกเขาว่ามีคันอื่นอีก <laughs> ไม่ทันละ
เพราะว่ามันไม่มีรถเด็ก
ไม่ทันละ พอดีค่ะ
หาข้าวแก้ ภาพเลย ถ้ากลางวันนะเราน่าจะนั่งเพราะว่าอะไรไม่มันร้อนแต่ถ้าเย็นๆอย่างเงี้ยหัวเย็น น่าจะได้สุดยอดเลย โอ้ยไม่ ลูกแล้วก็เขาเขาแรงเพื่อนอ่ะ ข้าวอะไรประมาณโอ้ยเราไม่ทำอะไรตะวันตะวันถูกแล้ว เย็นแล้วตะวันถูกแล้วลูกประมาณเช้า
อืมทุ่งทานตะวันค่ะ เดี๋ยวจะว่างๆจะพาเพื่อนๆมา มาใหม่ตอนกลางวันมาทานอาหารเที่ยงลองดูเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเมนูเยอะมากแล้วว่า ก็ลองมาดูว่า จะอร่อยแค่ไหน เชียงใหม่อยู่นะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินด้วยค่ะกำลังสวยเลย ว้าวโอ้โชคดีจังเลย ว้ ว้าว ยังรีโนเวทอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ เบาไปไหมเรามองเห็นบ้านทรง ข้างหน้า บ้านในฟาร์ม
หมดแล้วร่วงหมดแล้วข้างบน อยู่ในรถคันนี้หมดแล้ว
มีตุ๊กตุ๊กด้วย น่ารักจังเลย
นี่เราไม่ได้ถ่ายตรงหมาเห็นไหม นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายไม่ได้ดอก
เยเบร่าดอกเยเบร่าแน่เลย
รถจะไปจอดตรงไหนอะคะ
นะครับ
รถจะจอดตรงไหนคะ
จะลงไหนบอกได้เลยครับ
จอดถ่ายรูปได้ไหม จอดถ่ายรูปก่อนไหมคะ
อ๋อถ่ายดีกว่าลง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 
ทุ่งไอ้เนี่ยค่ะเยเบร่าใช่ไหม
ลงลงลงค่ะลงลง
เดี๋ยวจะวน มาเก็บ
อ๋อ เดี๋ยววนมาให้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยววนมารับนะคะ <laughs> อุ้ยค่าด้วย ไม่ไกล
เดินออกไปไกลไหม เดินออกไป
เนี่ยค่ะทุ่งนะ
ข้างหลังเนี่ยครับทางออกอยู่ข้างหลังครับ